ทำบุญทำไม เป็นคำถามที่น่า ตอบมาก ก็ถามโยมกลับไปว่าท่านทั้งหลายกลับไปว่าแล้วเรากินข้าวทำไม เรารับประทานอาหารทำไม เพราะความจำเป็นเพราะความสำคัญ เราต้องรับประทานอาหารอย่างน้อยวันละ3 มื้อเพื่อประทังชีวิต ถ้าเปรียบบุญเหมือนกับอาหาร บุญก็ต้องทำ ถามว่าทำดีทำไมล่ะ ดีก็ต้องทำ ทำดีด้วยกายทำดีด้วยวาจาทำดีด้วยใจ อยากมีความดีติดตัวก็ต้องทำบุญเพราะบุญแปลว่าความดี บุญแปลว่าความสุข บุญแปลว่าความถูกต้อง หลายคนบอกว่า ไม่รู้จะทำบุญยังไงไม่มีตังค์ทำบุญเลย ท่านทั้งหลาย การทำบุญมีหลากหลายวิธีด้วยกัน ทำบุญบางอย่างทำบุญบางเรื่องไม่ต้องลงทุนด้วยซ้ำ คือไม่ต้องลงทุนด้วยทุนทรัพย์ การทำบุญด้วยการให้ทุนทรัพย์ให้อาหารใส่บาตรอย่างนี้ต้องลงทุนต้องหาต้องซื้อ แต่การทำบุญด้วยการรักษาศีล โดยเฉพาะศีลห้าเนี่ยอย่างนี้เราไม่ต้องลงทุน เพียงเรางดเราเว้นเราเลิกเราหยุดเราละ สิ่งที่เป็นข้อห้าม สิ่งที่เป็นศีลธรรม ทำบุญด้วยการรักษาศีล ก็เป็นบุญชนิดหนึ่ง และอาจจะมีบุญมากกว่าการให้ด้วยซ้ำ การทำบุญด้วยการเจริญจิตภาวนา ยกจิตใจให้สูงขึ้น ทำจิตใจให้สูงขึ้น เหมือนดอกบัว ที่เกิดในโคลนตม แต่ดอกบัวนั้นไม่สกปรก ด้วยโคลนตม คนเราก็เหมือนกันท่านทั้งหลาย อาจจะเกิดมาใน สังคมในครอบครัว ที่แร้นแค้นลำบาก แต่เราสามารถที่จะยกระดับจิตใจเราให้สูงขึ้น อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญชนิดหนึ่ง ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องหาซื้อ นอกจากนั้นแล้วการทำบุญด้วยการ แสดงความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี เราลด ความอิจฉาความริษยา เห็นคนอื่นได้ดีก็สาธุ อนุโมทนาด้วย เราไม่มีโอกาสได้ทำอย่างเขาเราเห็นเราได้ฟังก็สาธุอย่างนี้ก็เป็นการทำบุญ หรือการทำบุญด้วยการใช้กายนี้ทำบุญ ไม่มีทรัพย์ ไม่มีสมบัติ แค่แหวนทองมีน้อยไม่เพียงพอ แต่ใช้กายนี้ทำบุญได้ เข้าวัดเข้าวา เห็นขยะ หยิบเก็บใส่ถังใส่ถุงขยะ ห้องน้ำสกปรกเข้าไปแล้วใช้แล้ว ราดทำความสะอาดอย่างนี้ใช้กายทำบุญก็ได้ หรือ ว่างๆไปกวาดลานเจดีย์ทำความสะอาดในวัดมีไม้กวาดมีถุงลงถุงดำไปหรือไม่ก็ ไปขอที่วัดนั่นแหละ อย่างนี้ก็เป็นการทำบุญชนิดหนึ่งการทำบุญนั้นเป็นเรื่องสำคัญ นะขาดไม่ได้ต้องทำและทำบ่อยๆผู้ใดมีบุญก็เรียกว่าได้ขึ้นสวรรค์แน่นอนฉะนั้นเนี่ยบุญเป็นเรื่องสำคัญและต้องทำท้ายนี้อาตมาภาพขออวยพรท่านทั้งหลาย จงมีความสุขมีความเจริญต้องการสิ่งหนึ่งประการใดสิ่งนั้นประกอบด้วยธรรมะแล้วขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกๆประการเทอญ
คุณผู้ชมครับหนึ่งชีวิตของพวกเราทุกคนประกอบด้วยร่างกายและจิตใจ ใช่หรือไม่ครับ แล้วถ้าผมถามต่อว่าร่างกายกับจิตใจอะไรสำคัญกว่า คุณผู้ชมบางคนอาจจะบอกว่าพอๆกันบางคนอาจจะบอกว่าจิตใจสำคัญกว่าแต่ที่ผมเคยถามเนี่ยส่วนใหญ่จะบอกว่าจิตใจสำคัญกว่า แล้วพวกเราดูแลร่างกายกับจิตใจเท่ากันหรือเปล่าครับทุกวันนี้ เราให้อาหารกับร่างกายเราออกกำลังกายเราอาบน้ำอาบท่าแล้วใจเราล่ะครับเราเคยดูแลหรือเปล่า การทำบุญก็คือการดูแลจิตใจของเราครับ เพราะการทำบุญก็คือทำสิ่งที่เป็นกุศล ส่วนการไม่ทำบุญก็คือทำชั่วซึ่งเป็นอกุศล คุณผู้ชมลองนึกภาพคุณตัวคุณผู้ชมสิครับถ้าตัวคุณผู้ชมทุกวันไม่อาบน้ำอาบท่าใส่เสื้อผ้าเก่าๆจะเป็นอย่างไรครับ ตัวคุณผู้ชมจะเหม็นขนาดไหนจะมีความ ทุเรศขนาดไหนถ้าพูดภาษากันง่ายๆเหมือนจิตใจเราถ้าจิตใจเราไม่เคยได้ทำบุญหรือไม่ได้ระลึกถึงบุญเลยมันก็เน่าแบบนั้นแหละครับ แล้วมันก็ทำให้เรากลายเป็นคนเกรี้ยวกราดเป็นคนชอบเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นเป็นคนที่ละเมิดศีลทุกข้อเป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่โดยที่ไม่แคร์ใครเห็นแก่ตัวสุดๆเพราะนั้นเราจึงต้องทำบุญเพราะทุกครั้งที่ทำบุญเราจะต้องคิดดี ทุกครั้งที่ต้องทำบุญเราต้องเสียสละทุกครั้งที่ทำบุญเราต้องขูดเกลาความเห็นแก่ตัวของตัวเราเองเพราะเราไปช่วยคนอื่นไปทำเพื่อคนอื่น และเมื่อคุณทำแบบนั้นจิตใจคุณซึ่งมันสำคัญมากกว่าร่างกายของคุณก็จะได้รับการดูแล เพราะฉะนั้นเห็นภาพหรือยังครับหรือมองเห็นความลึกซึ้งหรือยังครับว่าทำไมเราต้องทำบุญ